สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot 69 อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมี random มาให้ทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ <laughs> ในหัวข้อที่มีชื่อว่า ความน่ารักมีออร่าของคุณ ไปเตะตาต้องใจใครกันนะ เอ้ยอยากรู้จัง ความน่ารักมีออร่าของคุณไปเตะตาต้องใจใครกันนะ พอมีไพ่อันนี้มามันน่ารักดีก็เลยอยากจะทำ topic น่ารักน่ารักให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวขอดูลักษณะตัวตนและความสัมพันธ์คุณและเขาคร่าวๆก่อน ว้าว คิว Queen of Wands Queen of Wands โอ้โห เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ทรงเสน่ห์นะคะ ทำงานเก่ง มีความรู้สูง มีสติปัญญาดี มีทักษะในการทำงาน เชี่ยวชาญในการทำงานหรือ มองการไกลนะคะ ทำงานเก่ง โอ้ The Hierophant นะคะ เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีศีลธรรม จริยธรรม ยึดมั่นในความดี Hierophant ไพ่พระ ราศีพฤษภ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ Devil ราศีมังกรนะคะ อะไรกัน Devil เลยเหรอ อาจจะพูดได้ว่าคนคนนี้นะคะ มีทั้ง ขาวแล้วก็ดำในตัว ก็เหมือนมีทั้ง ดีและร้ายอ่ะ จะให้ร้าย ก็ได้ จะให้ดีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพูดออกแนวทางธรรมหน่อยก็คือแบบ ราชาทางโลกแล้วก็ราชาทางธรรมนะคะ อุ๊ยตายแล้ว อะไรกัน ขออีกสองใบ ว้าว แต่ที่จริงแล้วอะตัวตนของเขาจริงๆอะก็คือเขาเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ชอบให้ เป็นคนที่มี ความรักความเมตตาให้กับผู้อื่นก่อนเสมอ นะ เป็นผู้ให้ให้ผู้อื่นเสมอเลย คนคนนี้น่ะ Devil นี่อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ มีชื่อเสียง มีผู้ติดตามเยอะ มีคนรักคนชอบเขาเยอะ เป็นคล้ายๆกับเดอะสตาร์ เป็นคนโด่งคนดังในที่หนึ่งเลย เห็นไหม Devil มีดาวบนหัว อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีคนรักคนชอบเยอะ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ธาตุดินเนาะ มังกรทศกัณฐ์ โอ้ อัศวินเหรียญ เป็นคนที่อุปนิสัยนะคะ มองการไกล รักในความมั่นคงนะคะ ความรักในความมั่นคงแล้วก็ความเจริญก้าวหน้านะคะ ชอบที่จะวางแผนอนาคตความมั่นคงให้กับตัวเอง และครอบครัวนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวด้วย โอ้ ธาตุไฟ ธาตุดิน โอ้ ห้าเหรียญ Five of Pentacles ห้าถ้วย เดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อนแล้วกันนะ ธาตุน้ำมาแล้วนะคะ มีนกรกฎพิจิก อันนี้คืออะไรอ่ะ Attention Attention แปลว่าอะไร เดี๋ยวก่อน สเต็งเหรอ โอ้ใต้สำรับเป็น10ไม้เท้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มันทำไมมันเหมือนเป็นไพ่พิเศษเลยไพ่สำรับนี้เพิ่งได้มาใหม่ยังไม่รู้เลยว่าความหมายมัน ไม่ได้ดูเลยฮะ โอ้ attention แปลว่า ความน่าสนใจ คุณน่าสนใจสำหรับเขา มาก บอกเลย คนคนนี้นะ6เหรียญ6ถ้วย อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้ว6ถ้วย6เหรียญเป็นคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของกันและกัน อาจจะเคยมีความช่วยเหลือกัน ในเรื่องของ การงาน ความรู้สึก support กันช่วยเหลือกันในบางสิ่งบางอย่าง The Hermit อันนี้จะเป็นตัวตนของคุณ ทำไมตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวก่อน ทำไมคุณรู้สึกแย่ขนาดนี้หรอ คุณเป็นอะไร 5 เหรียญ 5 ถ้วยเนี่ย คุณมีความรู้สึกเสียดาย อะไรอาวรณ์กับอะไรเก่าๆเดิมๆหรอ ใช่ไหมเนี่ย 6 ถ้วยกับ 6 เหรียญเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่คุณคิดถึงเขาอยู่ก็ได้นะ คนที่เขา สนใจคุณอยู่ตอนนี้เนี่ย เตะตาต้องใจคุณตอนนี้เนี่ย เขาก็สนใจคุณนะ แล้วทำไมคุณถึงรู้สึกเศร้าเสียใจกันล่ะ หรือว่า ความสัมพันธ์นี้มันนิ่งเงียบกันไปแล้วหรอ เนี่ยเห็นได้ชัดเลยเนี่ยไพ่มาให้คำตอบเลยเนี่ย คุณน่าสนใจ คุณอยู่ในสายตาของคนคนนี้ตลอดเวลาเลยนะ เห็นไหม เขาไม่เคยคลาดสายตาไปจากคุณได้เลย เห็นไหม คุณอยู่ในสายตาของเขา คุณอยู่ในอำนาจของเขานะ นี่คุณไปแอบส่องเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ย The Hermit เนี่ย ราศีกันย์ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟ เด่นๆเลยก็มีราศีพฤษภ ราศีมังกร และก็กันนะคะ 10 ไม้เท้านี่คืออะไร 1 เหรียญ อ๋อ น่าจะเป็นคุณ เนี่ย เป็นคนที่คุณนั้นก็รู้สึกเศร้าเสียใจแล้วก็เสียดายอยู่ด้วยแหละ ดี ไพ่เหมือนมาการันตี เป็นน่าจะเป็นไพ่พิเศษนะเดี๋ยวของสำหรับเนี้ย บอกเลยว่าเขาสนใจคุณนะ ถ้าคุณคิดว่าเขาไม่สนใจคุณแล้วก็คุณคิดผิดแล้ว <laughs> อะไร เดี๋ยวขอดูรูปแบบความสัมพันธ์สิ คือยังไงอ่ะ มันเป็นอะไรในอดีต เดี๋ยวเขาเก็บให้หมดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเขามา ดูใหม่ อดีตของคุณและเขาคนนี้เป็นยังไงกันแน่เนี่ยอยากรู้ ขอดูอดีตของคุณและเขาคนนี้สิ เป็นในรูปแบบไหนยังไง ทำไมปัจจุบันมันดูเศร้าสร้อยโอ้ยโยโยโยใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยว อุ้ยไพ่นี้น่ารักจังเลย ไม่อยากให้ดูอดีตหรอคะ <laughs> อ่ะ อดีตเป็นยังไงกันนะ โอ้โห 6 เหรียญก็ยังมา หมายความว่า เคยมีใครบางคนช่วยเหลือ กันละกัน ให้ความช่วยเหลือกันละกัน โอ้โห 9 ถ้วย อันนี้คือเขานะเนี่ย เขามาช่วยคุณหรือเปล่า ว้าว สติง อะไรอยากออกมา 3 ถ้วย เดี๋ยวนะ Tower 6 9 8 3 มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยอ่านทีเดียว Judgment อะ Death The Chariot ทำไมไพ่ข้างล่างมันดำมืดเนี่ย เดี๋ยว10ไม้เท้าก็ยังมา โอ้โห 1ไม้เท้าใต้สำรับ The Lover รู้ละ ในอดีตอะ คนคนนี้ เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะยังไม่มีสถานะที่ชัดเจน นะ คุณกับคนคนนี้อาจจะ แค่ได้พูดได้คุยกัน เหมือนเป็นเพื่อนกัน หรือยังไม่มีสถานะให้กัน แล้วมันก็อยู่ดีๆก็เกิดสถานการณ์ที่แบบ ปุ๊บปั๊บกระทันหันอะเหมือนมีใครคนนึงอะเดินออกไปจากความสัมพันธ์เนี้ยเลือกที่จะตัดจบไปเลย Judgment เนี่ยอาจจะเป็น เหมือนเป็นคนในครอบครัวสังคมอะไรหรือเปล่าที่แบบ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ ทำให้ อีกคนนึงเลือกที่จะตัดจบ แล้วก็ไปเริ่ม ความรักครั้งใหม่เหรอ เนี่ย ไปเริ่มความรักครั้งใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ มีการช่วยเหลือกันในเรื่องของงาน เนี่ยมันต้องมีการช่วยเหลือกันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละที่แบบทำให้คุณแต่ก่อนรู้สึกว่าคุณ พาวมากประสบความสำเร็จในชีวิตรู้สึกว่าชีวิตแบบขึ้นรุ่งนะคะการงานก็ รุมเร้านะคะเยอะแยะมากมาย แล้ว อยู่ดีๆทำไมสถานการณ์มันพลิกกันเนี่ย สามถ้วย อาจจะมีคนเข้ามา แทรกกลางในความสัมพันธ์นี้หรือมีคนคนหนึ่งที่ ไม่รู้อ่ะคุณไปเลือกคนอื่นหรือเปล่าเดี๋ยว เนี่ยมันมีหนึ่ง Lover Justice เนี่ย มันมีคนหนึ่งที่ไปเลือกคนใหม่อะเลือกอะไรใหม่ๆไปเลือกสิ่งใหม่ๆว้ายอะไรกันได้ไพ่ใจเย็นสิคะลื่นจังเลย เนี่ย มันมีคนหนึ่งที่เดินออกไปจากความสัมพันธ์เลือกที่จะจบ และจาก ทิ้งอีกคนหนึ่งไปโดยที่ ไม่ได้พูดอะไรเลยนะเนี่ยแบกความรู้สึกทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนะเนี่ยไปแล้วก็ ไปเริ่มต้นใหม่ กับอีกคนนึงเหรอ The Lover Justice เนี่ย หนึ่งเหรียญเป็นสิ่งใหม่ๆนี่คือในอดีต แต่ในปัจจุบันนี้เขาก็ยัง แอบสนใจในตัวคุณอยู่ อ่ะไปดูว่าเขาสนใจอะไรในตัวของคุณดีกว่า ทำไมอ่ะคุณนั่นแหละเป็นคนที่ตัดเขาไปใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าไพ่มันฟ้องว่าคุณเป็นคนที่ตัดเขา ว่าเขาชอบอะไรในตัวของคุณ เขาเตะตาต้องใจอะไรในตัวของคุณนะคะ โอ้โห <laughs> Empress Empress ใบเดียวก็พอแล้วมั้ง The Empress อ่ะ ให้ตายเถอะ นี่มัน ก็คุณสมบูรณ์แบบอ่ะคุณ คือทุกอย่างอ่ะ <laughs> คุณคือโลกทั้งใบของเขาอ่ะอะไรอย่างงี้ The Empress โอ้โหโอ้โห10ถ้วย คุณคือความสุขอ่ะคุณคือความสุขของเขา โอ้ The Lover เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้เฟกอะไรเลยนะคะ ไม่ได้เฟกอะไรเลยนี่ก็ตรง อัศวิน อัศวินดาบ เนี่ยเขาอยากจะเข้าหาคุณนะ เขาอยากจะ take action นะเนี่ย โอ้ ควีนดาบ เขาชอบความ อะไรชัดเจนของคุณนั่นแหละ ชัดเจนจริงใจ เข้มแข็งนะคะ กล้าได้กล้าเสีย ก็ชอบทุกอย่างอ่ะ คือไม่มีอะไรเสียเลยอ่ะแล้วคุณชอบอะไรเขา เหมือนคุณก็จะรู้สึกเสียดายนะคนคนนี้รู้จักดี คนที่คุณนึกถึงอยู่นะเนี่ย เออเขาเป็นคนที่โดดเด่น เขาเป็นคนที่โดดเด่นมากเลยทำอะไรก็ได้หลาย ๆ อย่างมากเลย โอ้ The Magician เขาเป็นคนเก่งมากเลย ทำไมเขาหรือเธอเก่งขนาดนี้อ่ะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดูอบอุ่นมาก ๆ เลย แล้วก็ โอ้โห ชื่นชมสุดๆ The Fool โอ้ เป็นคนที่ใจกล้าบ้าบิ่นดีนะ ไม่กลัวอะไรด้วยนะ The Moon The Moon นี่อาจจะเป็นคนที่ เข้าใจความรู้สึก ของเขาหรือเธอได้ดีหรือของคุณได้ดีอะลึกซึ้ง เป็นคนที่ลึกซึ้งละเอียด เข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี โอ้ The Hierophant เขาก็ขึ้นมาเนี่ย คุณก็มองว่าเขาดีแต่แหละ เขาก็มองว่าคุณดี เขาก็มองว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ perfect สำหรับเขา <laughs> หกเหรียญก็ยังมาอีกจ้า เอ๊ะ นี่มันยังไงกันเนี่ย ต้องบอกเพลงนี้หรือเปล่านะ พรหมลิขิตบันดาลสักพา โอ้ยเพลงเก่าสุดๆ หาร้องอย่าหาร้องเลยพอละ เนี่ยมันทำไมมันดูแปลกๆนะแรนดอมนี้อ่ะ คุณก็เห็นว่าเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นผู้ใหญ่ เขามีวุฒิภาวะ เขามีความรู้ มีการศึกษาสูง โอ้เป็นคนดีมากเลย แถมอยู่กับเขาก็รู้สึกว่า คุณได้เป็นตัวของตัวเองได้เป็นอิสรภาพ คุณคิดถึงเขาอยู่ตอนเนี้ย เนี่ยแหละคนที่คุณคิดถึงนั่นแหละ นะคะ คุณไปเตะตาต้องใจเขาให้แล้วล่ะ6 เหรียญมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์หรือพูดคุยเจรจากัน หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์กันอีกนะเนี่ยมีโอกาสเลย นะคะอ่ะ แรนดอมนี้ก็ <laughs> ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะความน่ารักน่ารักราศีเด่นๆคืออะไร ธาตุน้ำ ธาตุลม ราศีพฤษภราศีมิถุน ราศีมีน อ่ะ เป็นได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ งั้น ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะบ๊ายบาย